ได้สนุกเสมอเมื่ออยู่กับเรา ได้สนุกเมื่อเข้าในป่าด้วยกัน เส้นทางดีดนตรีบันเทิงมากมาย เราทั้งหลายพร้อมที่จะทำให้คุณอยากร้อง ร้อง ร้องกันแล้วนะโคกน้อยเต้น เต้น ลุกมาเต้นกับพวกเราเรียนและเล่น กับสิ่งที่น่าสนใจ พร้อมกันแล้วก็ไปเลยนี่บูบูเขาชอบเรื่องสำรวจ นั้น บี เอล อัจฉริยะ บี เอล และบอนนี่แสนน่ารักและใจดีเรียนและเล่น กับสิ่งที่น่าสนใจ พร้อมกันแล้วก็ไปเลยร้อง ร้อง ร้องกันแล้วนะโคกน้อยเต้น เต้น ลุกมาเต้นกับพวกเราเรียนและเล่น กับสิ่งที่น่าสนใจ บูบูและเจ้านกฮูก
ตอนฝันดีนะป่า มาม่าบอกว่าเราทั้งสามต้องพักเพื่อสนุกกับการผจญภัยในทุกช่วงเวลาของค่ำคืนนี้
เล่นตอนนี้ไม่ได้แล้วบอนนี่ เราต้องพักผ่อน ง่าย
บูบูบีเบลบูบูบีเบืล
อ ม ไปนอนได้แล้วบอนนี่
ห้ามนำนำนำถึงเวลานอนบอนนี่นอนเถอะ
อืม
ฮัชชิว บี โถ โถ แบมแบม บาบาบูบาบูบา
สวัสดียามค่ำจ้ะลูก ถึงเวลาตื่นแล้ว หวังว่าลูกๆจะได้พักผ่อนเพียงพอสำหรับการผจญภัยน่าตื่นเต้นคืนนี้ เรามีหลายอย่างให้ค้นพบวันนี้
ไปกันเถอะ บี เอล ตื่นเร็วบอนนี่
อืม
อืมบีบี
อืม
แบมแบมแบม
ฮะ เฮ้ยอืม
บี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 บูบูบู
ฮะ เฮ้
อ๋อ
ย
เมื่อพระอาทิตย์ตกดินและกลางคืนมาถึง ก็ถึงเวลาที่สัตว์กลางคืนจะออกมาจากรังและถ้ำ
เฮ้ย
คืนนี้ลูกจะค้นพบป่าแห่งใหม่ ทุกคนพร้อมแล้วหรือยัง
อ่า
พร้อมยิ่งกว่าพร้อมค่ะ
พร้อมสุดๆครับ
ปิ้งปิ้ง
เฮ้ยฮะ
นี่ บี เอล
ฮะ
ยังมีอีกหลายอย่างให้ดูเพียบ
ตอนนี้ผมรู้แล้วว่าทำไมถึงไม่เคยเห็นสกัง เขาตื่นนอนตอนกลางคืนเท่านั้น
ระวังหน่อยนะบีเอล เมื่อสกังถูกคุกคาม เขาจะพ่นกลิ่นที่แรงออกมา
เขาทำอย่างนั้นทำไมป๊าป๋า
เพื่อป้องกันตัวเองและขับไล่ศัตรูออกไป เอ่อ
นายเดาไม่ออกหรอกฉันเจออะไร เดาไม่ออกแน่ๆเดาไม่ออกแน่ๆรู้อะไรไหมหิ่งห้อยไง
เออเออไม่ไม่
อย่าอย่าบูบู
ไม่ อืม อืม
กลิ่นเหม็นอะไรเนี่ย
เออกลิ่นจากสกังบูบู มาเถอะ ไปจากที่นี่กัน เราไม่ควรทำเขาตกใจมากไปกว่านี้นะ
กลยุทธ์ของสกังใช้ได้ผลดีจริง
มาม่ามาม่ารู้ไหมคะสกังตัวเหม็นมากเลยอะ
ๆ เขาไม่ได้ตัวเหม็น แต่พ่นกลิ่นเหม็นทุกครั้งที่ถูกคุกคาม มันต่างกันนะบูบู
อย่าพูดดังเกินนะจ๊ะลูก ไม่งั้นจะไปปลุกสัตว์รอบตัวที่กำลังหลับอยู่นะ
สัตว์ตัวเดียวที่หลับอยู่ตรงนี้คือบอนนี่มาม่าสัตว์หากินตอนกลางคืนกำลังตื่นขึ้นมาค่ะมาม่าอุ้ยหนูขอโทษค่ะ
สัตว์หากินตอนกลางคืนน่ะใช่บูบู แต่พวกที่ตื่นนอนระหว่างวันต้องหลับตอนนี้นะจ๊ะ
เนาะ
ดูนั่นสิ
หนูไม่เคยเห็นกระรอกนอนหลับเลย
ตรวจพบจักจั่น
นายมองเห็นจักจั่นจากไกลๆได้ยังไงอะ
เธอรู้ไหมว่าเรามองเห็นได้ดีขึ้นตอนกลางคืนนะบูบู
ถูกต้อง บี แอล พวกเรานกฮูกมองเห็นได้ดีขึ้นตอนกลางคืนน่ะ
หมายความว่าเรามีพลังวิเศษงั้นเหรอครับอ๋อ สุดยอดพลังการมองเห็น
<laughs> แถมสุดยอดพลังการได้ยินด้วย
ใช่
<laughs>
พูดถึงสุดยอดการได้ยินและสุดยอดการมองเห็น บอนนี่อยู่ไหน ฉันไม่ได้ยินเธอส่งเสียงเลยอะ
แม่รู้สึกว่ามีคนไม่ได้นอนเมื่อบ่ายนี้ ใช่ไหมจ๊ะบอนนี่ลูกแม่
นั่นเสียงอะไร
ฉันไม่รู้ว่านั่นเสียงอะไร แต่เราต้องเก็บมันเข้าคอลเลกชัน
เราค้นหามันได้ด้วยสุดยอดการได้ยิน และมองเห็นได้ด้วย
สุดยอดการมองเห็นตอนกลางคืน
บีบีได้ เราเก็บเสียงนั้นไว้ในคอลเลกชันได้ไหมคะหมาม่าได้ไหมคะป๊าป๊า
ได้ลูก
เย้ ได้เวลาผจญภัยแล้ว โอ้โอเขาอยู่ที่ใด
อยู่ที่ไหนไม่รู้เลย
จะไกล
หรือไกล
เขาไปอยู่ตรงนั้นหรืออยู่ตรงนี้
อยู่ทางขวาหรืออยู่ทางซ้าย
อยู่ที่สูงเหนือพื้นหรือใต้ดินกัน
กระโดดไปหน้าสักสามทีหนึ่งสองสาม
และถอยหลังสองที
หนึ่งสองบนหรือล่างไกลหรือไกลบนกิ่งไม้หรือบนพื้นดินถ้ายังอยู่ในป่านี้ยังไงเราก็หาเขาเจอ
ดูตรงนั้นสิ
พวกเขาคือนกที่มีขนแทนขนนกเหรอ
พระเจ้าช่วยกล้วยไม่ได้ทอดเขาคือนกชนิดไหนกัน
อืมเราเป็นค้างคาว
เรามีปีกเราบินได้สูงมากแต่เราไม่ใช่นก
เราเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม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 แม่คอยเลี้ยงดูเราอ่ะ
ไม่มีใครบอกพวกเขาหรอว่าพูดตอนกินเต็มปากมันไม่ดีนะ
สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมออกหากินตอนกลางคืนเหรอว้าวแต่ฉันไม่เคยเห็นเลยอ่ะ
กรงเพราะเราออกข้างนอกตอนกลางคืนในระหว่างวันเราก็อยู่ในถ้ำมืดนะ
ขอบใจแต่เธอไม่จำเป็นต้องเก็บมาจากพื้น
เราทิ้งเมล็ดไว้เพื่อให้มันงอกได้
ได้จากเมล็ดที่เรากระจายไปทั่วป่าต้นไม้ใหม่ก็โตขึ้นแถมมีผลใหม่ด้วย
ใช่นั่นเป็นหนึ่งในสิ่งที่เจ๋งสุดๆที่พวกเราค้างคาวทำเลยอ่ะ
นี่มันเหลือเชื่อจริงๆเธอทำให้ป่าเติบโต
เย้เย้อ๋อฉันก็อยากปลูกป่าให้โตด้วย
ฉันด้วย
น้ำน้ำน้ำฉันจะโยนเมล็ดไปข้างๆของบอนนี่ด้วยวิธีนี้ต้นไม้ก็จะเป็นเพื่อนบ้านกัน
บ๊ายบายใช่ป้าป๋าเรียกแล้วเราต้องกลับบ้าน
โธ่ป๊าป๊าจริงด้วยฉันเกือบจะได้กินมะม่วงแล้ว วันนี้เราค้นพบว่าสัตว์ที่ออกหากินกลางคืนตื่นตอนกลางคืนและสัตว์กลางวันก็หากินกลางวัน บินแบแบ และสัตว์กลางคืนจะคล่องแคล่วขึ้นตอนกลางคืนเพราะมองเห็นได้ดีขึ้นโดยไม่ต้องสัมผัสความร้อนจากแสงแดดอย่างเช่นเจ้ากบน้อย
ดูเหมือนมีคนไม่ง่วงอีกแล้วนะ บอนนี่ถ้าลูกนอนหลับเหมือนพี่ๆลูกคงสนุกกับการผจญภัยมากกว่านี้ลูกสัญญาได้ไหมจ้าว่าคราวหน้าจะพักผ่อนน่ะ
ทุกอย่างมีเวลาของมันบอนนี่เวลาเล่น เวลาพักผ่อนเวลากินเวลาตื่นและเวลานอน
ใช่ และแน่นอนเวลาเรียนรู้วันนี้เราได้เจอสัตว์กลางคืนและฉันคิดว่าพวกเขาช่าง ช่าง ช่างสวยงาม
ฮะเธอพูดว่าสวยงามเหรอ
ใช่ บี เอล ถูกต้องช่างสวยงาม
แต่ฉันไม่ได้พูดว่าสวยงามบอนนี่ต่างหากล่ะ
ฮูกน้อยของแม่ได้เวลาร้องเพลงแล้ว
ร้องเลยหมาม่าร้องเลย
อรุณสวัสดิ์ในตอนเช้ากล่าวทักทายดวงตะวันและตื่นแต่เช้าเพื่อมาทักทายกัน บอกต้นไม้ทุกต้นในพื้นป่า บอกนกร้องที่อยู่บนหน้าผาบอกกับฟ้าสีครามและเมฆขาวที่อยู่ไกลๆบอกกับเขาสิเจ้าแรคคูนและผีเสื้อน้อยกล่าวทักทายให้ได้ยินกับเป็ดในน้ำบอกทักกับเจ้าลิงน้อยที่บนต้นไม้ และทักทายสัตว์ทุกตัวที่ได้เจอวันและคืนคืนและวัน มันช่างแตกต่างกันถ้าได้เจอ วันและคืนคืนและวัน มันช่างแตกต่างกันมากเลยเธอ สัตว์ตอนกลางวันจะเติบโตเมื่อได้แดด สัตว์ตอนกลางคืนจะเติบโตใต้แสงจันทร์ บอกฝันดีกับหมู่ดาวบอกฝันดีกับพระจันทร์อาทิตย์และฟ้าบอกฝันดีกันไปจิ้งหรีดหิ่งห้อยจักจั่นรวมไปถึงนกฮูกน้อยแมลงเม่าและค้างคาวพร้อมหมาป่าและแรคคูนและทักทายสัตว์ทุกตัวที่ได้เจอวันและคืนคืนและวัน มันช่างแตกต่างกันถ้าได้เจอ วันและคืนคืนและวัน มันช่างแตกต่างกันมากเลยเธอ
ฝันดีมาม่า
จ้า
ฝันดีป๊าป๊า
อืมจ้ะ
ฝันดีเบียว
อืม
ฝันดีบอนนี่ ฝันดีสัตว์หากินตอนกลางคืน ฝันดีหิ่งห้อยอรุณสวัสดิ์สัตว์หากินตอนกลางวันฮ่า ฮ่าฮ่า บูบู บูบายบาบา บูบายบามา บูบายบีบา
<laughs> แม่รู้สึกมันต้องเป็นเช้าแสนยาวนาน <laughs> อรุณสวัสดิ์จ้ะบอนนี่
บูบาบิมาบา
จ้า